ตัวนี้เราสามารถปรับองศาได้นะครับ ปรับยิงสูงแล้วก็ยิงไกลได้นะครับ วิธีการก็ มันจะเป็นเกลียวในนะครับ ถ้าลมรั่วเราก็แค่พันเพิ่มนะครับ แต่จะมีตัวนี้แถมไปด้วยนะครับ หมุนเอาให้แบบ พอชนตรงนี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวเกลียวในจะหักได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัสลีนนะครับ ทากันเพื่อให้ลื่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว กระบอกนะเซฟปล่อยนะครับ นี่ล็อกแล้วก็ปล่อยล็อกปล่อยแบบนี้นะครับ เนื่องจากคลิปที่ยิงไกลนะครับทำไว้แล้วนะครับ คราวนี้ก็จะพามาดูการวิธีการประกอบร่มนะครับ คราวนี้ก็จะยิงสูง ยิงสูงก็ยิงตั้งฉากแบบนี้นะครับ ร่มนะครับ จะแถมไปกับตัวจรวด จรวดติดร่มจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เมื่อ ตัวจรวดไปถึงนะครับ ก็จะมีเจาะ รูตรงก้นไว้นิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ ร่มก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ วิธีการประกอบนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย2ส่วน ให้ใช้ สกรูตรงนี้นะครับ หมุนเข้าไปในรูนี้นะครับ ไม่ต้องเอาจนลึก เอาจนแบบ ชนตรงนี้นะครับ เอาเข้าไปแค่ครึ่งหนึ่งพอนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย ให้ครึ่งหนึ่งเกลียวโผล่แล้วก็ครึ่งหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องหมุนจนชนนะครับ นี่คือตัวร่มกับจรวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวต่อมาก็คือกระบอกส่วนที่1นะครับ ก็จะให้ไปในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเอาเข้าไปฝั่งนี้ไม่ได้ วิธีการก็คือปลดหมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับ สังเกตว่าไม้ก็จะ เล็กอยู่นะครับ ให้แบบเข้าพอดีขวดได้นะครับ เสร็จต่อมานะครับ ร่มตัวนี้ก็จะเป็นร่มเปล่าแล้ว ให้เราหย่อนลงมาในขวดนี้ ก็จะยกออกมาในลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ จากนั้นค่อยมาหมุนตัวนี้นะครับ เอาให้แน่นที่สุดเลยที่แน่นได้นะครับ ก็จะในลักษณะนี้ จากนั้นก็นำมา ประกบกับ ตรงปาก ก็จะแน่นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจรวดเราก็จะได้เป็น2ส่วนแบบนี้นะครับ ส่วนประกอบของจรวด จากนั้นเราก็ทำการเติมน้ำเหมือนเดิมนะครับ วิธีการนะครับก็การเติมน้ำ ประมาณ1/3ของขวดนะครับ หรือถ้ากะไม่ถูกก็เติมจนถึงแล็กซีนนะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะครับ ตรงที่แล็กซีนถึงนะครับ รอบๆชิ้นจรวด สักนิดหนึ่งก่อน ถ้าน้ำเยอะเกินไปอากาศจะน้อยนะครับ ก็จะไปไม่ไกลไม่สูงนะครับ เป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมที่ข้าเจ้าคำนวณมาแล้วนะครับ จากนั้นนำมาประกอบเข้ากับตัวฐานนะครับ ถ้าเราจะประกอบแบบนี้น้ำก็จะหกนะครับ ให้เราปรับก่อนเนี่ยปรับตัวนี้ลงเลยนะครับ ถ้าฐานเราไม่แน่นเราก็ให้ขันน็อตตัวนี้ได้นะครับ นำมาประกบแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนๆเข้าไปนะครับ ให้เข้าไปชนท่อจะมีท่ออยู่ข้างในนะครับ เนี่ยแบบนี้ชนนะครับ จากนั้นก็ล็อก แบบนี้เวลาปล่อยก็ดึงกลับ เรียบร้อยครับ เมื่อเราปรับแบบนี้เสร็จนะครับ ค่อย นำตัวฐานขึ้นแบบนี้ให้ตั้งฉากนะครับ แล้วเราค่อยทำการพับร่มนะครับ วิธีการพับร่มก็ ถ้าสายยังพันกันอยู่แล้วก็ หมุนนะครับ หมุนร่มออก ให้พันกันน้อยที่สุดนะครับ แบบนี้ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับ ร่มที่ใช้จะเป็นร่ม8เส้นนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน เราก็จะหมุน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  โอเคนะครับ จากนั้นวิธีการพับร่มก็ ให้นำร่ม2ตัวมาประกบกันแบบนี้นะครับทำการไล่อากาศออก แบบนี้นะครับ จากนั้นก็พับครึ่ง แบบนี้ ยังมีอากาศอยู่ก็ไล่อากาศออก เหตุผลที่ไล่อากาศออกนะครับ เวลาเราเอาร่มเข้าไปนะครับร่มจะได้เคลื่อนที่ออกจากกระบอกได้ง่าย นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้นำเชือกตรงนี้ถอยเข้าไป ถอยหลังเข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เหลือเชือกสักส่วนหนึ่งอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่รอบนอก อยู่รอบนอกแบบนี้นะครับคราวนี้เราก็กระจายเชือก วางกระจายกระจายนิดนึงให้เชือกอยู่ข้างนอก จุดประสงค์เพื่อไม่ให้กระบอกเราแน่นนะครับ ให้ลอยขึ้นไปแล้วเราก็จะหักกลางลำ ก็จะไม่แน่น โอเค จากนั้นเราก็สูบปกติเลยนะครับ เราก็ยิงเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการพับร่มนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูการยิงอีกทีหนึ่งนะครับ
มองไอ้เหี้ย
ว่าวันนี้คงจะได้ ครับนะครับ
หนึ่งสอง อู้ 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 อู้ล่อนลงอย่างสวยงาม
ดีใจมากเลยครับ โอ้
เอาเลยนะคะ
อะไร วิธีการนำตัวฐานประกอบนะครับ ก็จับไว้แบบนี้นะครับ มาดันตรงนี้ขึ้นเลย
ครับว่าแต่ทำไมลูกสาวมาค้างครับ
ปึ๊บ นี่นะครับ
มันโดนน้ำเข้าหรือเปล่า
น้ำเข้าหรือเปล่าครับ เข้าอีกหมุนเข้าอีกจนชนตรงนี้เลยโอเคแล้วก็ดึงลงมาครับ แบบนี้แล้วก็ดันขึ้น ในกรณีที่เราจะยิงสูงนะครับ 90 องศาเดี๋ยวตอนเย็นจะไปใส่มุมให้นะครับ จะไปใส่ไม้ขึ้นมุม
มันจะเปียก จะเปียกใส่โทรศัพท์ครูอะดี
ทำไม
ไปเชื่อเหอะเชื่อเหอะ
พอแล้วมั้ง เท่าไหร่แล้วเนี่ยเสีย พอแล้ว
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวคุณเอาให้ ได้แล้ว
โอเค
ไม่ใช่อะไรหรอกเราแค่ไม่ถนัดเฉยๆจากนั้นเราก็ปรับฐานขึ้นนะครับแบบนี้ เราไม่ต้องปรับตรงหัวนะเราปรับตรงนี้กดตรงนี้ลงเลย ถ้าตรงนี้รวมเราก็ขันน็อตขันสกรูเข้าแต่ถ้าฝืดก็ขันสกรูออกนะครับ ตรงนี้แกจะเอาไว้ใส่มุม ครึ่งวงกลมโอเคเสร็จแล้วจากนั้นก็
ครูค่ะหนูอยากโกรธให้มันฟู่ๆให้มันไป
สองสามยิงดึงเลยครับ ไม่แรงเท่าไหร่นะแต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ ก็จะลงช้าประมาณนี้นะครับ เนื่องจากร่มใหญ่ด้วยนะครับ เอาทำไมเรากระชากแรงจังเลยครับ ครับลงดีนะครับถ้าร่มเรามาตรฐานนะครับไว้ใจได้ครับทางร้านเรา
เร็วรีบเอามึงก็ลีลาเลยเนี่ย เอาโอ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้สูบก็นักเรียนก็สูบไม่นี่เท่าไหร่นะครับ แรงดันก็เดียน้อยนะครับ ก็จะไม่สูงมากนะครับ
หนูอยากกดอันนี้
กลาง โอเคถ้าเราสู้ไม่ไหวตอนนี้ก็ได้ ขยับปล่อยตัวนี้ ครับ
เห็นไหมเซนมันกลาง อุ้ยยุง